เป็นแค่ผู้สาวน้อยบ่แม่นเมียน้อย
อ่าครับวันนี้ก็ เราจะมานำเสนอนะครับสำหรับการนะครับ อ่าตั้งค่าเสียงรอสายของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ โดยขณะที่โทรออก หรือคนที่รอรับสายก็จะได้ยินเสียงเพลงเช่นกันนะครับ แต่ว่า ท่านผู้ชมต้องอัปเกรดแอปพลิเคชัน ไลน์ ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันซะก่อนนะครับ ก็เราเข้ามาเช็คที่ ไลน์ ก่อนนะครับ ว่า ของเราเป็น เวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้าไม่ใช่โปรแกรมเวอร์ชันล่าสุดนะครับเราต้องอัปเดตนะครับ อัปเดตนะครับ เดี๋ยวพออัปเดตเสร็จผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ โอเคเมื่อเราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิดที่ แอปพลิเคชัน ไลน์ เข้าไปเลยนะครับ รอ อ่าโอเค เมื่อเราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมกดไปที่ทำการเปิดงานการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลยนะครับ อ่าขออนุญาตคลิกเปิดนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเปิด ไลน์ ตัวนี้นะครับพอดี ไลน์ มีสองบัญชีนะครับ เมื่อเปิดเปิดมาแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ อ่าร้านเอ่อเมโลดี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับหรือจะไปที่การตั้งค่าก็ได้นะครับอ่าตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนได้นะครับ มาที่ร้านค้าเมโลดี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ โอเค ท่านผู้ชมก็จะสามารถสแกนหาเพลงได้นะครับ พิมพ์ชื่อเพลงเข้าไปนะครับเพลงที่เราต้องการแล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ว่าเราชอบเพลงอะไรก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ หรือ หรือว่าหรือว่านะครับ จะเลือกเพลงที่ อ่านี่ครับเพลงที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือทำการซื้อได้เลยนะครับ ก็จะเพลงอยู่ที่เพลงละประมาณสามสิบบาทนะครับ ชอบเพลงไหนก็กดเลือกได้เลยนะครับสำหรับ การเพิ่มเสียงเรียกเข้า ของ ไลน์ Application Line นะครับสำหรับการโทรออกโทรเข้านะครับ นะครับสำหรับแอปนะครับ หรือมาพิมพ์ ค้นหาได้เลยนะครับ เราจะพิมพ์คำว่าเพลงอะไรดีเอ่ย อ่า อันนี้ก็คือ นี่ครับชื่อเพลงพิมพ์ชื่อเพลงขึ้นมาแล้วก็ลองเปิดฟังดูก็ได้เดี๋ยว ตอนนี้ผมยังไม่ขออนุญาตเปิดนะครับ เพราะกลัวโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเวลาเราทำ YouTube นี่ค่อนข้างจะ เราค่อนข้างจะ safe นิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ YouTube ก็ค่อนข้างจะเข้มงวดเรื่องลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับ ก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็ลองไป ดาวน์โหลดแล้วก็ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ท่านผู้ชมก็ไปที่การแจ้ง ไปการตั้งการตั้งค่าการแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ที่มาตรงนี้นะครับ อ่าก็คือเมโลดี้ตรงนี้นะครับได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าเสียงเรียกเข้าเสียงรอสายนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถ เลือกเพลงได้เลยนะครับตามใจชอบนะครับ อ่านะครับเลือกเพลงจากที่ซื้อไว้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาเลือกที่ตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องเรานะครับ ก็ขออนุญาตที่ไม่เปิดเพลงให้ฟังนะครับเพราะกลัวโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ